สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้ผมมี Capture Card HDMI ราคา สองร้อย บาทมาให้ได้รับชมกัน เห็นมันครั้งแรกแล้วแบบ ฮะ ใช่เหรอวะ ราคานี้จริงดิ ก่อนที่จะไปดูตัวมันมาเล่าให้ฟังกันก่อนว่าทำไมเราต้องใช้ Capture Card นะฮะ โดยปกติแล้วที่เราจะเอาภาพจากกล้อง mirrorless จากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง GoPro หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น HDMI ออกมาเนี่ย เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Capture Card นะครับ โดยเมื่อก่อนเนี่ย Capture Card มันแพงมากนะครับ ตัวละเป็นหมื่นนะครับ อย่างเช่นของ Blackmagic ของ AVerMedia ของ Elgato อะไรแบบนี้ที่เรารู้จักกันดี แล้วต่อมาหลังๆเขาก็เริ่มมีแบบว่าตัวที่ราคาถูกลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นที่นิยมตอนนี้ก็เป็น Cam Link โฟร์ เค ของ Elgato อะไรแบบนี้นะครับ สี่ห้าพัน ถูกลงมาอีกนะครับ ก็เป็นกล่อง Capture จีนธรรมดาแบบนี้ตัวละประมาณพันกว่าบาทพันต้นๆแบบนี้นะก็ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะพวกเนี้ยที่ต่างกันก็คือคุณภาพความคงทนแล้วก็ภาพสวยไม่สวยอะไรแบบนี้ คือผมว่าพันหนึ่งนี้มันก็ถูกมากแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ สองร้อย บาท คือเราไม่ถามละภาพสวยไม่สวย โฟร์ เค ได้ไหมอะไรได้ไหมถามว่าใช้ได้หรือไม่ได้ดีกว่า คือแบบมันถูกมาก มันถูกกว่าแฟลชไดรฟ์อีก ตัวละสองร้อยแล้วแบบเพื่อนผมไปเจอมาตัวละร้อยกว่าบาทยังมี คือแบบขนาดนี้เรามาลองกันเลยดีกว่าว่ามันใช้ได้จริงไหม ตรงนี้ผมมีกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ครับ ต่อเป็น HDMI out ออกมาเป็น Clean HDMI นะครับ เสียบเข้าไปกับ Capture Card ตัวนี้ แล้วก็เอา Capture Card ตัวนี้เสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ มาแล้ว เดี๋ยวเราลองเปิด Camera ดู แอปกล้องของ Windows มาแล้วนะครับนี่ ภาพขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เราไปลองกับ โอ บี เอส กันดีกว่า โอ บี เอส หาซีนว่างๆนะครับ แล้วก็ add เข้ามา Video Capture Device HDMI สองร้อย นะฮะ กดขึ้นมา ยู เอส บี Video โอเคนะฮะ มาแล้วไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ใช้ได้แล้ว ลองตั้งกันดูดีกว่า Custom นะครับ Resolution เป็น Full เอช ดี นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ Frame Rate สามสิบ โอเคนะครับ ตั้งได้ใช้ได้ก็นั่นแหละ สูงสุดตามที่เขาเคลมไว้หลังกล่องก็คือ Full เอช ดี สามสิบ นะฮะ Audio นะครับ ตอนนี้เสียงเรายังไม่มา อ่า นี่นี่นี่มันมีเป็นชื่อนี้มา Digital Audio Interface นะครับ โอเค แสดงว่านะครับ เราได้ทั้งภาพและเสียงออกมา เดี๋ยวลองไป test คุณภาพตอนหลัง ต่อไปเราไปลองกับทีมนะครับ Microsoft Teams กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับใครที่ว่าเอาไปใช้ประชุมใช้อะไรแบบนี้นะฮะ กดไปที่ User ของเรานะครับ Setting แล้วก็ Device อ่า ไมโครโฟนต้องเลือกเป็นตัว ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็นี่มาแล้วนะครับ มันตรวจเจออันแรกเลย เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันไม่มีกล้องเว็บแคมนะครับ มันก็ตรวจเจอกล้องอันแรกแล้วมันก็เอามาใช้เลยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ต่อไป Discord เผื่อใครที่จะไปเล่นเกมคุยกับเพื่อนแบบโคตรชัดแบบนี้นะ แทนที่ว่าเราจะใช้เว็บแคมเราก็ใช้กล้อง mirrorless แทนนะฮะ เข้ามาใน Discord แล้วนะครับ กด Setting ขึ้นมานะครับ Voice and Video Input device ต้องเลือกเป็น ยู เอส บี Digital Audio ก็คือไอ้ sound card ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้ว ยู เอส บี Video โอเค Test ปุ๊บ มาแล้วนะครับ ใช้ได้ใน Discord ใช้ได้เหมือนกัน สรุปว่าก็คือมันเห็นเหมือนเป็นเว็บแคมตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ ดังนั้นก็คือใช้กับโปรแกรมทั่วๆไปได้สบายๆนะครับ เราลองกับ Windows แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกับ Mac บ้างดีกว่านะว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับอ่ะปิดเก็บเครื่องนี้กลับไปก่อน มาลองกับ Mac บ้างนะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรยากก็เสียบมันเข้าไปนะครับ แต่น้องจะใหญ่ๆนิดนึงคือมันจะเสียบติดกับอย่างอื่นไม่ได้นะครับ มันจะติดกับพอร์ต หรืออาจจะใครหาสายเพิ่มความยาวมาก็ได้นะครับอ่าเสียบขึ้นมาแล้วนะครับ เราลองกับ โอ บี เอส ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกปึ๊บเปิดขึ้นมา add เข้ามานะครับ Video Capture Device HDMI สองร้อย นะครับ กด Enter ขึ้นมา Device เป็น ยู เอส บี Camera นะครับ เจอแล้วนะครับ ถ้าเป็น FaceTime ก็คือกล้องในตัวมัน ไม่มี Full เอช ดี เฉย High อ่ะ Full เอช ดี นะครับ เรียบร้อย ภาพมานะครับ เสียง เสียงมันไปเอาจากไหนมาเนี่ย ตอนเนี้ย เสียงต้องไปดูใน Audio ตอนนี้เป็น Built-in Microphone ยังไม่เอานะครับ เราไปดูในตั้งค่าของเครื่องกันดีกว่าว่าเสียงมันเข้ามาเป็นยังไง มันจะเจอเป็น sound card อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ internal microphone ก็คือไมค์ในเครื่องเรา ส่วน ยู เอส บี Digital Audio ก็คือจากตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองปิดกล้องดู มันก็ต้องหายไป อ่า ถูกต้องนะครับ ถ้าปิดกล้องเสียงก็ต้องหาย ถ้าเปิดกล้อง เสียงมันก็ต้องมาทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคทางมารับเสียงเข้ามาได้แล้วนะฮะ อ่า ดังนั้นเราก็ต้อง setting แล้วก็ไป add เสียงตัวที่ว่าเป็น ยู เอส บี Digital Audio ตัวนี้เข้ามาปุ๊บ สรุปมาทั้งภาพทั้งเสียงนะครับสำหรับ โอ บี เอส แล้วก็ต่อไป Teams นะ Microsoft Teams เข้าไปตั้งค่าเหมือนกัน Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Device เหมือนเดิมนะครับ อ่ามาเลือกให้เลยเป็น ยู เอส บี Digital Audio นะฮะ ภาพมาเสียงมาเราลอง test call ดูดีกว่า
To test your call quality, record a short message after the beep. Then your message will be played back to you.
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
If you're happy with the quality of your message,
โอเคนะครับ สรุปคือใช้ได้ทั้งภาพและเสียง ต่อไปไปดูใน Discord กันบ้างนะครับ Discord กด Setting ขึ้นมาวิดีโอนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Input ต้องเลือกเป็น Digital Audio นะฮะ แล้วก็อันนี้ Camera ต้องเป็น ยู เอส บี ปุ๊บ Test มา ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับว่าใช้ได้ไม่ได้สรุปคือมันใช้ได้นะครับ แล้วเท่าที่ผมลองใช้นะครับ เปิดทิ้งไว้กับเครื่อง Windows นะครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงน้องก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับร้อนประมาณ สี่สิบ สี่สิบ นิดๆนะผมเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดเรียบร้อย สุดท้ายเราไปเทียบคุณภาพของภาพและเสียงกันดีกว่านะครับว่าเจ้าการ์ด capture สองร้อย บาทเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือเอาไปชนกับเจ้าตัว Cam Link ตัวนี้นะครับชนข้ามรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับสองร้อย บาทกับ สี่พัน กว่าบาทนะครับก็เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคุณภาพจะเป็นไงนะฮะ ในส่วนของ latency หรืออาการที่เรียกว่า delay เนี่ยเจ้าตัวนี้ทำได้ดีนะครับดีมากดีจนน่าตกใจนะครับอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ millisec แค่นั้นนะฮะพอๆกับการ์ด capture ตัวอื่นที่อยู่ในตลาดเลยก็ว่าได้นะฮะไม่ได้เลวร้ายแบบว่า สามถึงสี่ร้อย millisec อะไรแบบนั้น ใครที่บอกว่าจะเอาไป sync ภาพกับเสียงนะอย่างเช่นใช้กล้องจับภาพแล้วใช้ audio interface แยกนะครับก็สามารถใช้งานได้สบายๆต่อมาด้านในของน้องเรียกได้ว่า มินิมอลนะครับ จะบอกว่ามินิมอลจริงๆมี ไอ ซี ตัวเดียวแล้วจบเลยนะฮะนั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่มันทำราคาได้ถูกสุดท้ายสรุปเจ้าการ capture ตัวนี้ทำได้ตามสเปคที่เขาเคลมไว้นะฮะอย่างแรกเลยคือ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับพอร์ตมันเป็น สองจุดศูนย์ เลยนะดังนั้นก็เสียบเครื่องไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปเสียบรูที่เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ส่วน HDMI ก็ทำได้ตามที่เขาเคลมไว้ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดใครแบบปล่อยภาพ หกสิบ เอฟ พี เอส เข้าไปปล่อยภาพ โฟร์ เค เข้าไปบางทีน้องก็ใช้ได้บางทีน้องก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องดูจุดนี้ดีๆตั้งพวกกล้องพวกคอมอะไรที่ต่อเราให้ถูกนะครับก็จะใช้ได้ ส่วนเรื่องของความร้อนนะครับแทบไม่มีปัญหาเลย ผมลองเสียบแล้วก็ลองใช้มา สี่ห้า ชั่วโมงก็ไม่มีอะไร แต่สุดท้ายอันนี้ผมย้ำกันอีกรอบนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไอ้การ์ด HDMI Capture ราคา สองร้อย บาทตัวนี้ จะแทนทุกตัวได้นะครับ จะแทน Elgato แทน Blackmagic แทนนู่นแทนนี่อะไรได้นะครับ มันอยู่ในราคาของมันนะครับ ใครที่บอกว่าอยากจะเอาไว้ไลฟ์ขำๆเล่นเกมกับเพื่อน เอาไว้คุยวิดีโอกับเพื่อน ถ่ายนู่นถ่ายนี่เล็กๆ น้อยๆในบ้าน มันใช้ได้นะครับ แต่ใครที่บอกว่าเอาไปทำงานเอาไปรับงานที่มันซีเรียสแบบของเดิมใช้ Blackmagic อยู่แล้วตัวนี้ไปแทนมันก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องย้ำกันอีกรอบนะครับ มันอยู่ในราคาของมัน มันใช้ได้ แต่มันไม่ได้แทนทุกตัวที่ราคาหมื่นสองหมื่นได้อะไรแบบนั้น และสุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ YouTube Facebook แล้วก็ Twitch อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่า Join Channel สมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ กดการ์ดได้นะ อยากดูคลิปอื่นกดการ์ดข้างๆได้เนี่ยในข้างๆนี้มันขึ้นๆอยู่เนี่ย